รถของเราครับไม่ได้สวยหล่อเท่เกิดจากการโฆษณา แต่เรามีการจ้างบริษัทข้างนอกเข้ามาตรวจรถตรวจคุณภาพตรวจมาตรฐานต่างๆจากบริษัท Goo INSPECTION ซึ่งรถของเราถ้าไม่สวยจริงเขาจะไม่ออกใบการันตีให้ เราไปชมบรรยากาศการตรวจรถกันเลยครับ รถของเราได้ผ่านการตรวจมีใบรับรองคุณภาพมาตรฐาน หากใครสนใจรถที่ผ่านมาตรฐานมีสเปคแบบนี้ และมีใบตรวจรับรองการันตี ติดต่อหาเราได้ที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้